ยามเธอเหนื่อยล้าฉันคอยปลอบโยนให้ ยามเธอลำเค็ญ ไม่เคยหายไปไหน
วันที่ 21 มกราคม การพูดมากเป็นเรื่องเลวของชีวิต วันนี้ขอสอนลูกอีกสักตัวอย่างหนึ่ง เพื่อให้ลูกเข้าใจลึกซึ้งขึ้นไปอีก ต่อเรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญ ต่อการอ่านคนและเลือกที่จะคบคน ลูกจำได้ใช่ไหมว่า หากลูกรู้จักตัวเอง ลูกจะรู้จักคนอื่น หรือเมื่อลูกเข้าใจตัวเองได้ ลูกจะเข้าใจคนอื่น พาให้ลูกอ่านคนได้ที่หัวใจ มีความหมายว่าพฤติกรรมที่คนแสดงออกต่อลูกอย่างไร ลูกก็จะไม่หลงไปอ่านไปแปลความพฤติกรรม ทำให้ลูกสรุปคนผิด และตกเข้าสู่สถานการณ์เห็นกงจักรเป็นดอกบัว สถานการณ์การเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ยังอาจไม่ชัดเจนเท่ากับสถานการณ์ที่ลูกตกไปเป็นชาวนาและพานสงสารงูเห่า เผลอไปอุ้มงูเห่า เพราะคิดว่างูเห่าจะกลับใจ ไม่กัดลูกอีกต่อไป แต่ที่ไหนได้ เมื่อลูกทำดีกับมัน มันก็ยังกัดลูกจนได้ ทำให้ลูกถึงขั้นเสียชีวิต การรู้จักตัวเอง หรือการที่ลูกเข้าใจตัวเอง มีความหมายมาก ตรงที่ทำให้ลูกอ่านคนออกที่ก้นบึ้งของหัวใจที่เป็นต้นเหตุแห่งการแสดงพฤติกรรมของคน ทำให้ลูกอยู่ในอาการไม่เชื่อสายตาตัวเอง แต่จะเชื่อปัญญาของตัวเอง พ่อบอกลูกไปแล้วว่าตาที่สามหรือตาใจ ที่ถ้าหากลูกพัฒนาให้เกิดอาการดวงตาเห็นธรรมได้ ลูกจะอ่านคนได้ตรงตามที่คนคนนั้นเป็น ลูกจะไม่ถูกคนคนนั้นหลอก การอ่านคนได้ ไม่ได้ใช้ตามอง และหาข้อสรุป แต่จะต้องใช้ใจมอง มีความหมายว่า ใช้ตาที่สามมอง และตาที่สามของลูก และของคนทุกคนจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ คนรู้จักจิตใจของตัวเอง ที่เป็นต้นเหตุแห่งการแสดงพฤติกรรมของตน วันนี้พ่อนึกถึง ตัวอย่างหนึ่งขึ้นได้ ในขณะกำลังอาบน้ำอยู่ ตัวอย่างที่พ่อนึกขึ้นได้คือ เรื่องการพูดถึงเรื่องของตัวเอง เรื่องของตัวเองเป็นเรื่องที่ใครๆก็อยากจะพูด อยากจะเล่า เพราะมันทำให้คนรู้สึกถึงอาการภาคภูมิใจ รู้สึกถึงความเก่งกาจของตัวเอง รู้สึกได้ถึงความเป็นคนพิเศษ และเหนือกว่าคนอื่น คนทุกคนจึงชอบพูดถึงเรื่องของตัวเอง การพูดเรื่องของตัวเอง จึงถือเป็นสันดานที่ติดตามตัวคนมาทุกคน เปรียบได้กับ จิตที่ถูกครอบงำ ด้วยความไม่รู้ ว่าเรื่องของตัวเองที่เที่ยวพูดให้ใครฟังนั้น แท้จริงแล้วไม่มีใครหรอกที่อยากฟัง สาเหตุก็เป็นเหตุผลเดียวกัน ตรงที่คนอื่นก็มีนิสัยสันดานที่อยากพูดเรื่องของตัวเองเหมือนกัน ดังนั้น เขาจึงไม่ปรารถนาจะฟังเรื่องของคนอื่น สรุปความว่า ทุกคนสนใจตัวเอง ทุกคนมีพื้นฐานของความเห็นแก่ตัว และไม่มีใครสนใจเรื่องของคนอื่น นอกจากเรื่องของตัวเอง ด้วยเหตุนี้ พ่อจึงขอให้ลูกทบทวนและใส่ใจเรื่องนี้ให้มากๆว่าถ้าเพียงลูกเฝ้าสังเกตพฤติกรรมการเป็นคนพูดมาก ที่ชอบพูดถึงเรื่องของตัวเอง ไม่ว่าจะดีไม่ว่าจะไม่ดีที่ส่งผล ให้ผู้ฟังรู้สึกถึงความพิเศษของเรา ลูกก็จะรู้ขึ้นมาในใจได้เองว่าการพูดถึงเรื่องตนเองนั้น ไม่มีประโยชน์แต่ประการใดเลย กลับจะทำให้เกิดอาการน่าหมั่นไส้น่ารำคาญและเปลืองเวลา ที่มีคุณค่าสำหรับตน และผู้อื่นไปโดยเปล่าประโยชน์ การพูดเรื่องของตัวเองจึงเป็นเรื่องที่มีโทษมาก เพราะผู้พูด จะไม่มีสติมากพอที่จะควบคุมการพูดเพื่อไม่ให้ทิฏฐิมานะของตนเบ่งขยายออกมา นี่เองเป็นสาเหตุให้เกิดเวรภัยขึ้นแก่ผู้พูดมากได้อย่างมากมาย ลูกคงเคยได้ยินสุภาษิตที่ว่า พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทองไหม สุภาษิตนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ครั้งโบราณ เกิดมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสสอนโทษภัยของการพูดว่าการพูดนั้นอยู่ในขั้นที่เลว เป็นเรื่องที่ภิกษุ จะต้องยุติการพูดที่ไม่เกิดประโยชน์ ถ้าหากภิกษุหยุดการพูดไม่ได้ ขอให้ภิกษุไปนอน ซึ่งการหนีไปนอนยังสร้างความเลวน้อยกว่าการพูดเสียด้วยซ้ำการพูดมาก พูดเรื่องของตนเอง จึงไม่มีประโยชน์ใดๆต่อลูกเลย ลูกจะกลายเป็นผู้ที่น่าชังมากกว่าผู้ที่น่ารัก และยังพาให้ความสงบและความมีสติ ความมีสมาธิ หายไปจากตัวลูกอีก ทำให้ปัญญาเกิดขึ้นกับลูกไม่ได้ เมื่อลูกเข้าใจโทษภัยของการพูดมากได้โดยเรียนรู้จากประสบการณ์การเคยพูดมาก พูดเรื่องตัวเองของลูก และเข้าใจผลลัพธ์ที่ไม่เกิดประโยชน์ใดๆเลยต่อชีวิตลูก กลับจะเห็นแต่หายนะที่เกิดขึ้นจากการพูดมาก พอลูกมาเจอคนที่พูดมาก พูดเรื่องของตัวเอง ลูกก็จะรู้สึกถึงการไม่พัฒนาของสติปัญญาของคนคนนั้น ทำให้ลูกรู้และคาดการณ์ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกับชีวิตของคนพูดมากได้ ลูกจึงหนีห่างจากคนพูดมาก และไม่พยายามสุงสิงด้วย การตัดสินใจหนีห่างจากคนพูดมาก จะเกิดขึ้นกับลูกโดยอัตโนมัติ แบบไม่ต้องฝืนใจ บังคับให้ลูกต้องหนีห่าง สาเหตุเป็นเพราะจิตของลูกบอกกับตัวลูกเองว่า ขนาดเป็นตัวลูกเอง ลูกยังเกลียด นับประสาอะไรที่เป็นคนอื่น ลูกจะไม่เกลียด ลูกพอจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นกว่าวันก่อนหรือเปล่า ตรงที่ถ้าลูกรู้จักตัวเองมากเท่าไร ลูกก็จะรู้จักผู้อื่นด้วย ลูกพอจะสังเกตอะไรลางๆขึ้นมาได้จากคำสอนของพ่อหรือยัง ว่าเรื่องที่พาให้ลูกรู้จักและเข้าใจตัวเอง ส่วนใหญ่ล้วนเป็นเรื่องที่เลว เรื่องที่ไม่ดีทั้งนั้น ลูกพอจะเข้าใจความลับของการเป็นคนที่ดี และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแบบลางๆหรือเปล่า ว่าต้องรู้จักความเลว ความไม่ดีของตัวเองก่อน จึงจะรู้จักความดีว่าคืออะไร เมื่อรู้จักความดีว่าคืออะไร จึงจะอ่านและแยกแยะคนออกได้
เฝ้ามองด้วยน้ำตา บอกเธอว่าอย่าท้อสู้ต่อไป เพราะฉันเคยหมดหวัง ไม่เป็นไร ให้เธอจงหยัดยืนโดยลำพัง สักวันนั้นคงเป็นของเธอ